สวัสดีนะครับพี่น้องที่รักยิ่งในพระคริสต์ทุกท่านนะครับวิถีคริสตชน ห้าสิบเก้า นะครับก็มีการมาพบกับท่านอีกวันนี้เป็นก้าวที่หกแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมีการได้มาดูเนื้อหาด้วยกันนะครับเนื้อหาก็จะปรากฏอยู่ในเว็บไซต์นะครับ acts daily dot com นะครับวันนี้ก้าวที่หกชีวิตที่เห็นคุณค่าพระคริสต์นะครับ เราจะมีโอกาสได้ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังพระวจนะพระเจ้าในวันนี้จะเห็นคุณค่าของพระเยซูคริสต์และตั้งใจที่ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้แสวงหาและใช้เวลากับพระเยซูคริสต์จนได้ รู้จักกับพระองค์เป็นการส่วนตัวจริงๆด้วยเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน สำหรับพระคำตอนนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสได้มาดูจากเนื้อหานะครับ ในลูกา บทที่ นะครับ สิบข้อสามสิบแปดถึงข้อที่สี่สิบสองนะครับในก้าวที่ห้าเราเห็นว่าพระเจ้ามีแนวทางในการที่ให้เราดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงและปลอดภัย โดยการเชื่อวางใจกลับใจใหม่จากบาปและเราก็ยิ่งต้องการที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับดังนั้นการแสวงหาพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์เพื่อจะดำเนินชีวิตตามเป็นเรื่องที่น่าสนใจวันนี้เราจะมาดูชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งใน ลูกาบทที่สิบข้อสามสิบแปดถึงสี่สิบสองนะครับคนนี้ชื่อมารีนะครับ เรามีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไปพระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งและมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาธาต้อนรับพระองค์เข้าไปพักที่บ้านของนาง มาธามีน้องสาวชื่อมารีและมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคอยฟังคำของพระองค์ ข้อสี่สิบนะครับ แต่มาธาวุ่นวายอย่างมากกับการปฏิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่สนพระทัยหรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติอยู่คนเดียว ขอพระองค์ทรงสั่ง น้องให้มาช่วยข้าพระองค์ด้วยแต่ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบนางว่ามาธามาธาเอ๋ยเธอกระวนกระวายและร้อนใจหลายอย่างเหลือเกินสิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียวและมารีก็เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ เรามีโอกาสได้มาดูนะครับก้าวที่หกชีวิตที่ประพฤติตามพระวจนะ สำคัญมากนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังสนใจเรื่องการสร้างชีวิตส่วนตัวนะครับของเรากับพระเจ้าผ่านการเฝ้าเดี่ยวและการเฝ้าเดี่ยวแบบแอค คือการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเราผ่านการอธิษฐานผ่านการนมัสการและณเวลานี้จะถึงเวลาที่เราจะใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเราจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอันแรกนะครับ เมื่อเราอ่านแล้วพี่น้องสามารถพอสวิดีโอแล้วกลับไปอ่านซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรผ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ในก้าวที่หกชีวิตที่ประพฤติตามพระวจนะ นะครับเราจะเริ่มต้นจากการตั้งคำถามง่ายๆอย่างที่บอกได้ความรู้อะไรในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้ทัศนคติอะไรใหม่ๆในตอนนี้บ้างนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้มีการเปรียบเทียบนะครับระหว่างมาธาหรือคนที่เป็นพี่สาวนะครับคนที่เป็นพี่สาว ที่เชิญพระเยซูคริสต์เข้าไปในบ้าน คนนี้กำลังทำดีมากเลยเพราะว่าพระเยซูมาไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีทีมงานมีสาวกมีหลายๆคนตามมา และโดยตามมารยาทคือคนมาบ้านของเราใช่ไหมมาธาก็ทำอาหารวุ่นวายกับการทำอาหารเพื่อจะรองรับทุกคนนะเป็นการที่ทำดีมากเพราะว่าปฏิบัติพระเยซู และมาธาคนนี้ก็มีมารีนะครับแต่มารีเนี่ยไม่ได้ไปช่วยมาธาในการเตรียมอาหารนะครับหรือในการรองรับแขกแต่มารีมานั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคริสต์ คอยที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์โดยไม่ได้ไปช่วยพี่สาวไม่ได้ไปช่วยแบ่งเบาภาระในครัวเลยนะครับ มุมมองของมาธาตอนนี้ก็เห็นว่าการต้อนรับพระเยซูที่เข้ามาในบ้านนะไม่ใช่ต้อนรับแต่ปากแต่ต้องทำด้วยต้องลงแรงต้องลงมือต้องเตรียมอาหาร ดังนั้นนางจึงไม่มีเวลามาเข้าเฝ้า พระเยซูคริสต์อย่างใกล้ชิดหรือจะมีเวลามาเพื่อจะฟังถ้อยคำของพระองค์เพราะว่านางให้ความสำคัญกับการรับใช้กับการปฏิบัติกับการทำนะครับมากกว่าการให้เวลาในการใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์ซึ่งตรงเนี้ยมุมมองของมารีกับมาธานั้นแตกต่างกัน มารีเขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า สำคัญ มาเยี่ยมถึงบ้านแทนที่จะไปทำอย่างอื่นนะมารีก็เลยให้ความสำคัญในการที่ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์ก่อนรอคอยฟังถ้อยคำของพระองค์ก่อนและยังไม่ไปทำสิ่งอื่นๆนั่นหมายความว่ามารีคงจะนั่งแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้นะแต่นั่นเป็นช่วงเวลาพิเศษที่พระเยซูเสด็จมาเยี่ยมเยียนเขา ก็อยากหนุนใจพี่น้องนี้ว่า เราเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้เมื่อเราเฝ้าเดี่ยวพระเยซูบอกว่าสิ่งที่จำเป็นนั้นมีเพียงสิ่งเดียว และมารีเลือกเอาส่วนที่ดีนั้น ใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้ นี่เป็นข้อคิดเมื่อตอนที่ผมเฝ้าเดี่ยวผมได้ประโยชน์มากเลยว่าเราน่าจะให้เวลาส่วนตัวของเรากับพระเจ้าเสมอ ก่อนที่เราจะไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนที่เราจะทำกับข้าวก่อนที่เราจะแต่งตัวไปทำงานก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นก่อนที่เราจะไปรับใช้จะไปประกาศหรือจะเป็นไปเป็นพยานหรือจะไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราควรจะให้เวลาของเรา ใกล้ชิดกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าก่อน นั่นคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับคำถามที่สองต่อมาเมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ Christ in Focus เรามองเห็นพระเยซูคริสต์เป็นใครพระองค์ทำอะไรพระองค์สอนอะไรและผู้ฟังเป็นอย่างไร ถ้าเราดูจากตอนนี้เราเห็นว่าพระเยซูทรงเห็นด้วยกับมารีนะไม่ใช่มาธา เพราะว่า พระเยซูเห็นว่านางได้ตัดสินใจเรื่องนี้สำคัญมารีนะคือได้อยู่ใกล้พระบาทของพระเยซูคอยฟังถ้อยคำของพระองค์เพื่อจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้ความสนใจ นะ ถ้าเราดูจริงๆเราจะพบว่า คนที่ไม่ฟังคำของพระเจ้าคนที่ไม่ได้ให้เวลากับพระเจ้าคนที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า และเขาจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร เพราะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระองค์ไม่ได้ให้เวลากับพระองค์ หลายๆครั้งคนที่ใกล้ชิดกับเราใช่ไหมลูกของเราคนที่ทำงานสามีหรือภรรยาหรือพ่อแม่ของเราสิ่งที่เขาอาจจะต้องการจากเรานะไม่ใช่เงินของเราอาจจะไม่ใช่แต่เขาต้องการเวลาของเรานะเพื่อที่จะได้สามัคคีทำได้พูดคุยได้ใกล้ชิดได้ใช้เวลาด้วยกัน ในตอนนี้เราเห็นว่า มาธานั้นเขาเริ่มไม่พอใจเพราะว่ามันต้องเตรียมอาหารงานมันเยอะแล้วคนมันก็อาจจะต้องมากแน่นอน และเขาก็ทำไม่ทัน และเขายิ่งเห็นมารีไม่มาช่วยเลยนะเขาก็เลยมองเห็นว่าสิ่งที่มารีทำคือมารีมาใช้เวลาแสวงหาพระเจ้าอยู่กับพระเยซูคริสต์ไม่มีประโยชน์น่าจะมาช่วยเขาทำงานเพื่อจะเอาอาหารให้พระเยซูต้อนรับน่าจะดีกว่านะพอมาธาไม่พอใจนางก็เริ่มวุ่นวายเริ่มต่อว่าแถมยังมาบอกกับพระเยซูบอกว่าพระเยซูไม่สนใจสิ่งที่นางทำหรือนางกำลังทำสิ่งที่สำคัญนะควรจะให้มารีมาช่วยสินะแต่พระเยซูบอกว่ามาธาก็ทำไปปล่อยให้มาธาทำไปนะแต่มารีได้เลือกสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของนางแล้วสิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่พยายามจะนำเสนอคือพระเยซูต้องการให้เรานั้นเข้ามาใกล้ชิดพระองค์ พระเยซูคริสต์นั้นต้องการให้เราแสวงหาพระองค์ก่อนเพื่อพระเยซูคริสต์จะได้สื่อสารกับเราเป็นการส่วนตัว พระเยซูคริสต์อยากจะให้เรานั้นสนใจฟังคำของพระองค์ก่อนเหมือนนางมารี เพราะว่าถ้าเกิดให้ความสนใจกับพระเยซูคริสต์จะสนใจสิ่งที่พระเยซูคริสต์สอนและสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดและเมื่อเขาสนใจพระเยซูคริสต์และคำสอนพระองค์เขาจะทำตามพระทัยของพระองค์ได้ ดังนั้นขอให้เราเริ่มต้นนะทำใหม่ ถ้าเรารับใช้พระองค์ตามความคิดของเราแต่เราไม่ถามพระองค์ว่าพระองค์ต้องการให้เราทำอะไรก็เหมือนมาธา มาธาเขาเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์คงอยากจะได้อาหารแต่จริงๆพระเยซูคริสต์อยากให้สนใจ ให้ความสำคัญกับพระองค์นะมากกว่าการให้อาหารกับพระองค์เพราะเรารับใช้โดยการให้ความสำคัญ สิ่งที่พระเจ้า ให้ความสำคัญ ไม่ใช่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญ ถ้าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญเราจะเป็นแบบนางมาธา แต่ถ้าเราเป็นแบบมารีเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญพระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญกับคนที่สนใจพระองค์ให้เวลากับพระองค์ให้เวลากับพระคำของพระองค์เพื่อเขาจะดำเนินตามพระทัยของพระเจ้าได้นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ครับ ต่อมา For the X T ก็คือ transformation เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในด้านใดบ้างเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเราเห็นเราก็คงรู้แล้วว่าพระเยซูคริสต์บอกว่ามารีทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องการเรียงระดับความสำคัญจึงเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเราต้องให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่เราให้ความสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่าคิดว่าเราทำอะไรให้กับพระเจ้าอย่าคิดว่าเราทำอะไรที่ตอบแทนพระเจ้าอย่าคิดว่าพระเจ้าเป็นหนี้บุญคุณอะไรกับเราที่เราจะต้องทำให้กับพระองค์บ้างนะหรืออย่าคิดว่าเราเป็นคนเดียวที่เราทำดีให้กับพระเจ้าแต่ไม่มีใครทำอะไรเลยอย่าเอาการกระทำของแต่ละคนมาเปรียบเทียบกันเพราะว่า นั่นจะทำให้เราเป็นเหมือนมาธาคือเราจะผิดหวังเราจะโกรธเราจะขมขื่นหรือแม้กระทั่งเราอาจจะทำผิดพลาดถึงขนาดต่อว่าพระเจ้าได้หรือเหมือนมาธาไปอธิษฐานพระเจ้าให้มาขับเคลื่อนนางมารีให้มาช่วยหน่อย ต่อว่าพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่เห็นความดีความตั้งใจของเราหรืออย่างไร แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ขอเราเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เพื่อให้เราเรียนรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญคือการใกล้ชิดพระองค์การฟังถ้อยคำของพระองค์ เราต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ถ้าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตฟังพระคำของพระเจ้า เราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร ใกล้ชิดพระเจ้าก่อนรับใช้พระเจ้า รับใช้พระเจ้าหลังใกล้ชิดพระเจ้านี่คือการเรียงลำดับความสำคัญนะครับ ถ้าเราดูต่อมาสุดท้ายเมื่อเรารู้ความจริงเหล่านี้เราเข้าใจความจริงเหล่านี้เราจะทำอะไรนะ เราจะทำอะไรเราจะเป็นพระพรอะไรเราจะเป็นประโยชน์อะไรต่อพระเจ้าต่อผู้อื่นได้บ้างนะ ประเด็นก็คือว่าการที่เรามีชีวิต ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า คือการดำเนินชีวิต ตามพระเจ้า และเราจะดำเนินชีวิตตามพระวจนะพระเจ้าได้อย่างไรถ้าเราไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้า เราจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่มาฟัง เราจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่สนใจพระคำของพระเจ้าเราจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่สนใจพระเยซูคริสต์เราจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่แสวงหา เราจะทำได้อย่างไรถ้าเราไม่ศึกษาพระคำของพระเจ้า เราจะทำได้อย่างไร เพราะว่าการที่เราไม่ศึกษาพระคำพระเจ้าไม่สนใจพระเจ้าไม่แสวงหาพระเจ้านั่นก็เป็นการตอบแล้วว่าเราไม่ได้สนใจพระเจ้านั่นเอง แต่พระเจ้าปรารถนา อยากให้เราเป็นคนที่ ให้โอกาสพระเจ้า ในการสื่อสารกับเราเป็นการส่วนตัว บางคนบอกโอ้โหต้องให้พระเจ้าให้เราต้องให้โอกาสพระเจ้าใช่เพราะว่าหลายครั้งเราไม่ได้อ่านเลยพระคัมภีร์ไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้แสวงหาพระเจ้าบางคนไม่ได้ไปคริสตจักรบางคนไม่ได้สามัคคีธรรมกับพี่น้องบางคนไม่ได้นึกถึงพระเจ้าด้วยซ้ำไป พี่น้องต้องเปิดพระเจ้าไม่ได้บังคับ เราต้องให้โอกาสพระเจ้าในการสื่อสารกับเราเป็นการส่วนตัว และเราก็อย่าปฏิเสธการรับใช้ทุกครั้งโดยอ้างว่าจะไปแสวงหาพระเจ้าก่อนศึกษาพระคัมภีร์ก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย นะและเมื่อเรารับใช้อย่าเอาการกระทำดีของเรานะครับมาอวดกันและกัน เพราะว่าพระเจ้าเป็นคนที่ตัดสินไม่ใช่มนุษย์เป็นคนตัดสินอย่ามาเปรียบเทียบกันเพราะเราจะไม่เข้าใจว่าแผนการของพระเจ้านั้นแตกต่างกันแผนการพระเจ้าสำหรับมาธาอาจจะเป็นการทำอาหารก็ได้แต่นางน่าจะมาฟังพระเยซูคริสต์ก่อนและพระเยซูคริสต์บอกว่ามาธาเจ้ามีความสามารถมีของประทานด้านการเตรียมอาหารไปทำแกงกะหรี่ให้เราทานหน่อยอย่างเงี้ยเราค่อยไป <laughs> นะแต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้าเนี่ยบอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรกินหรอกเดี๋ยวพระองค์เสกขนมปังกับปลาได้อย่างเงี้ยเราก็ให้เวลาการฟังพระคำของพระเจ้าก็เป็นไปได้นะพระเจ้ามีแผนการสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันเราไม่ต้องเปรียบเทียบกันเราไม่ต้องวัดนะแต่การรับใช้พระเจ้านั้นเป็นระยะเวลายาวนานจำเป็นต้องมีพื้นฐานเรื่องชีวิตที่รู้จักพระเจ้าชีวิตที่เข้ามาฟังเสียงของพระเจ้ารู้จักพระวจนะพระเจ้าและชีวิตของเรานั้นจะต้องมีพื้นฐานสำคัญจริงๆคือเราจะต้องมีชีวิตกับพระเจ้า เพื่อจะรับใช้พระเจ้า ไม่ใช่รับใช้พระเจ้าโดยปราศจากชีวิตกับพระเจ้า บางคนทำงานพระเจ้ารับใช้พระเจ้าเป็นบทบาทเป็นหน้าที่เขาก็ทำไปแต่ไม่มีชีวิต แต่พระเจ้าอยากให้เราเรียงลำดับความสำคัญ ให้พระเจ้าก่อนเหมือนมารีพระเจ้าทอดพระเนตรในใจ คนไหนที่ต้องการจะรู้จักพระองค์คนไหนที่ต้องการใช้เวลากับพระองค์พระเจ้าทรงทอดพระเนตรในใจ และขอให้มาหาพระเจ้าก่อนแสวงหาพระเจ้าก่อนรอฟังคำของพระองค์ก่อนเพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ได้ ดีกว่าวุ่นวายคิดแผนการมากมายในกิจกรรมในการรับใช้พระเจ้าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยให้ทำตามพระทัยพระเจ้า เป็นคนที่ตนเองพอใจก็ให้ทำตามใจตนเอง คำถามคือท่านทำให้พระเจ้าหรือพระเจ้าให้ทำ ถ้ามารีพระเจ้าบอกว่าให้นางนั่งฟังให้ใกล้ชิดเพื่อวันหนึ่งนางจะได้ถวายเกียรติพระเจ้าการใช้เวลาและการใกล้ชิดพระเจ้าก็เป็นเรื่องที่สำคัญ มาธาเองก็เช่นเดียวกันสิ่งที่นางทำมาจากความตั้งใจที่ดีท่าทีที่ดีจะดีกว่าไหมถ้ามาธาเข้ามาแสวงหาพระเยซูคริสต์ก่อนและพระองค์ทรงบอกว่าให้เจ้าไปทำอาหารเจ้าค่อยไปทำ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัย ให้ทำตามพระทัยพระเจ้า ถ้าเป็นคนที่ตัวเองพอใจก็ให้ทำตามใจตนเองหวังว่าพี่น้องจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และทุกครั้งที่เราทำอะไรต้องถามว่าเราทำให้พระเจ้าหรือพระเจ้าให้เราทำ หวังว่าวันนี้พี่น้องคงจะได้เฝ้าเดี่ยวได้ใกล้ชิดได้พระคำของพระเจ้ามาแล้วก็เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับพี่น้องก็สามารถติดตามนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับผ่านเพจ ACTS Ministry ส่งต่อความเชื่อส่งต่อพระคำส่งต่อคริสตจักรได้นะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ ในข้อมูลที่เราเผยแพร่นะครับก็เป็นเรื่องวิถีคริสตชน ห้าสิบเก้า นะครับช่องทางที่เราเผยแพร่ก็จะผ่าน Facebook นะครับกลุ่มวิถีชีวิตคริสตชนนะครับผ่านเพจ ACTS Ministry แล้วคำสอนทั้งหมดจะรวบรวมไว้ที่ acts daily dot com นะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ในการส่งให้ผู้เชื่อส่งให้พี่น้องท่านใดนะครับท่านก็สามารถจะส่งลิงก์ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปได้นะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันต่อไป เราจะมีโอกาสอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาที่เป็นประโยชน์ที่เราได้สามัคคีทำร่วมกันขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เขาแสวงหาพระเยซูคริสต์ก่อนฟังคำของพระองค์ก่อนแล้วถึงจะเริ่มต้นในการรับใช้พระเจ้าก็อยากขอให้มีใครคนใดคนหนึ่งที่มีแต่รอฟังรอฟังรอฟังและไม่ทำอะไรเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรให้คนที่ตั้งใจคนที่ทำดีคนที่เป็นพระพรและเป็นประโยชน์อยู่แล้วอย่าลืมที่จะเสริมสร้างชีวิตตัวเองมากขึ้นในการแสวงหาพระเจ้าฝากพี่น้องเหล่านี้ทุกคนไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน